สวัสดีครับพี่ๆวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับอยู่กับเคกระดานบอลนะครับวันนี้ผมหยิบมาวิเคราะห์ให้ทั้งหมด สี่ คู่นะครับแต่รับรองว่าทั้ง สี่ คู่ที่หยิบมาให้วันนี้นะครับสวยทุกคู่เลยนะครับก่อนอื่นเราไปดูผลงานในกลุ่มนะครับเป็นบินของวันที่ผ่านมาแล้วผมได้หยิบมาให้นะครับได้เปรียบเทียบกันดูว่าในกลุ่มของเรานะครับได้รันบอลสดกันแบบไหนนะครับแล้วก็ส่วนมากนะครับอยู่ในแนวต้านที่เป็นบวกกันทุกคนเลยนะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเต็มกระดานไปพร้อมๆกันครับเอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีเด็ด สำหรับวันที่ผ่านๆมานะครับหวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะครับเอาละครับมาครับวันนี้เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมหยิบยกมาให้ด้วยกันสี่คู่ไปกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ Nottingham Forest ครับเปิดซิตี้กาวต้อนรับการมาเยือนของไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับทีมเยือนช่วงนี้ร้อนแรงอย่างมากครับ ต้องบอกว่าสื่อต่างประเทศเปิดราคามาให้ทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับบุกไปเป็นต่อนะครับบุกไปเป็นต่อนะครับพี่ๆ Nottingham Forest เจ้าบ้านถึงหนึ่งช่วงตัวนะครับหนึ่งลูกกันเลยทีเดียวเราเข้าไปดูรายละเอียดของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับคู่นี้ Nottingham Forest เจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางนะครับแข่งทั้งหมดสามสิบสองนัดชนะไปหกเสมอเก้าแพ้สิบเจ็ด ประตูได้ยี่สิบหกเสียห้าสิบเก้านะครับตอนนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตอนนี้อันดับที่แปดนะครับแข่งยี่สิบเก้านัดชนะสิบสี่เสมอเจ็ดและแพ้แปดประตูได้ห้าสิบสี่เสียสามสิบเจ็ดประตูด้วยกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ไบรตันนี่กำลังฟอร์มมาสวยหรูเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับเราเข้าไปดู head to head ของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมดสิบสามนัดนะครับเป็น Nottingham Forest ชนะไปได้สามนัดเสมอกันห้านัดและฝั่ง ทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ยชนะได้ห้านัดนะครับก็ถือว่าไบรตันดูเหลี่ยมเหลื่อมกว่านิดหน่อยนะครับเหลื่อมกว่าเล็กน้อยนะครับนัดล่าสุดก็เจอกันเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมปีที่แล้วนะครับเสมอกันเสมอกันไปที่บ้านของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เราไปดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่าครับเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ห้านัดหลังแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งนะครับยังไม่เจอกับคำว่าชัยชนะเลยสำหรับห้านัดที่ผ่านมาส่วนทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับห้านัดหลังชนะสองเสมอสองและแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเพิ่งพลาดท่านะครับพ่ายจุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศนะครับศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษ ก็แต่ก่อนหน้านั้นนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยในลีกเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีและสวยหรูมากสำหรับไบรตันทีมนี้นะครับ เราไปดูคาดการณ์นะครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านฟอเรสต์เนี่ยน่าจะใช้สามประสานในแนวรุกนะครับก็มี เบรนดอนจอห์นสันนะครับ มอร์แกนกิฟไวท์แล้วก็ทิโวอโวนิยี่นะครับเป็นสามประสานในแนวรุกส่วนฝั่งทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับวันนี้น่าจะมีมิโตมะนะครับลงบัญชาการริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับเจสันมาร์ทนะครับแล้วก็หน้าตัวเป้าวันนี้น่าจะใช้เดนิสอุนเดนะครับเป็นตัวรุกตัวปิดสกอร์สำหรับทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับที่ติดโทษแบนและได้รับอาการอาการบาดเจ็บค้างอยู่นะครับก็ทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องบอกว่าโอ้โหสิบกว่ารายเลยทีเดียวนะครับวิลวิลลี่โบลี่นะครับเซอุริเย่สกอตแมคคันนี่นะครับโอ้ตัวสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะครับคริสวูดก็ยังเจ็บอยู่นะครับ ชิคูคูยาเต้ก็กลับมาเจ็บเพิ่มเติมไปอีกนะครับสำหรับเจ้าบ้านฟอเรสต์ส่วนฝั่งทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันนี้ทาริกแลมตี้นะครับยังเจ็บอยู่เจอร์มี่เซเมนโตนะครับจาคอบโมเดอร์เดนนี่เวลเบกอดัมลาลาน่ารายชื่อพวกนี้คือรายชื่อที่ ติดได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่นะครับน่าจะไม่ได้ลงสนามในนัดนี้ เอาละครับเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับคู่นี้ทำไมผมถึงหยิบยกมาให้พี่ๆนะครับเป็นคู่แรกนะครับเพราะว่าถ้ามองที่เรทราคานะครับหนึ่งช่วงตัวให้ทีมเยือนไบรตันบุกมาเป็นต่อเนี่ยถือว่าแพงนะครับแต่ณตอนนี้ณเวลานี้ถึงนอตติงแฮมฟอเรสต์จะต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับแต่ด้วยศักยภาพของทีมนะครับตัวที่เล่นตัวที่มีอาการบาดเจ็บติดอยู่ของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยมันค่อนข้างเยอะเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับฟันธงนะครับให้อยู่ทีมเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปได้เลยนะครับวันนี้ไบรตันจะบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้อย่างแน่นอนครับพี่ๆเอาละครับเราเข้าสู่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับวันนี้คู่ที่สองผมก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับคุณค้อนเวสต์แฮมนะครับเปิดลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับต่างทีมต่างโชว์ฟอร์มได้ดีทั้งคู่นะครับตอนนี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบสามของตารางส่วนฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับเรทต่างประเทศเปิดราคามาให้ที่คู่นี้ลิเวอร์พูลทีมเยือนนะครับบุกมาเป็นต่อเวสต์แฮมเจ้าบ้านที่ครึ่งช่วงตัวนะครับหรือว่าครึ่งลูกนะครับก็ราคาก็วัดกันไปเลยนะครับว่าจะอยู่เจ้าบ้านหรือจะอยู่ทีมเยือนนะครับ เอาละครับเราเข้าไปดูรายละเอียดนะครับของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับคู่นี้ Head to Head ที่เคยเจอมาทั้งหมดยี่สิบห้านัดนะครับเป็นเวสต์แฮมเจ้าบ้านที่ชนะได้หกเสมอสี่และลิเวอร์พูลชนะได้สิบห้านัดนะครับนัดล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์นะครับเมื่อยี่สิบตุลาคมก็ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเอาละครับเราไปดูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งคู่ต่างโชว์ฟอร์มมาได้ดีและสวยหรูกันมาตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะครับ ด้านเวสต์แฮมเจ้าบ้านนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะได้สามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปทุบบอร์นมัธได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนลิเวอร์พูลทีมเยือนนะครับห้านัดชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านแอนฟิลด์นะครับเบียดนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สามประตูต่อสองครับต้องถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นของทั้งคู่เลย เอาละครับเราไปดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับทั้งฝั่งเวสต์แฮมเจ้าบ้านวันนี้นะครับจะมีมิเกลอันโตนิโอยืนเป็นหน้าเป้าเช่นเคยนะครับขนาบข้างด้วยจูราดเบอร์เว่นนะครับแล้วก็ ไซดเบลลามานะครับจะยืนฝั่งซ้ายนะครับเป็นตัวรุกอีกตัวโดยมีนีทาไลท์นะครับกับโทมัสซูเซกนะครับเป็นมิดฟิลด์แดนกลางนะครับคอยบัญชาการเกมแดนกลางครับส่วนฝั่งทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม คาดว่าต้องเดาใจเจอเคนคอปว่าวันนี้จะดันเทงเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยขึ้นไปยืนมิดฟิลด์เหมือนนัดที่แล้วอีกหรือเปล่านะครับส่วนสามประสานในแดนหน้าก็น่าจะใช้ซาร่านะครับกักโปแล้วก็ดิโก้โชต้าเหมือนเช่นเคยนะครับโดยมีเจ้าหนุ่มเคอร์ติสโจนนะครับลงมาบัญชาการเกมแดนกลางนะครับ ผู้เล่นนะครับที่ติดโทษแบนและ ได้รับอาการบาดเจ็บของทั้งสองทีมเนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมเนี่ยมีแค่เจลูก้าสกามาก้าคนเดียวนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนมีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่ถึงห้าคนนะครับสเตฟานไบเซติตโรเบโตเฟเมโนนะครับลิสวิลเลียมนาบิลเกตาเควินแลมซี่นะครับก็ประมาณนี้ครับเจ้าเดิมๆหน้าเดิมๆทั้งหมดเลย คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าสนใจผมเลยหยิบมาให้พี่ๆนะครับเป็นคู่ที่สองในประจำค่ำคืนนี้ครับกับด้วยเรทราคานะครับทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับบุกมาเป็นต่อที่ครึ่งลูกเนี่ยก็ต้องถือว่าสุ่มเสี่ยงทีเดียวนะครับในการมาเยือนลอนดอนนัดนี้เพราะว่าตอนนี้เวสต์แฮมก็อยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมฟันธงไปเลยว่าหงแดงเนี่ยน่าจะเหนื่อยนะครับวันนี้ให้อยู่เจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ครับคิดว่าอย่างน้อยนะครับทีมของเดวิดมอยเนี่ยน่าจะมีหนึ่งคะแนนในบ้านในนัดนี้นะครับ เอาละครับเราไปกันที่คู่ที่สามนะครับเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำศึกพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์วันนี้เลยนะครับ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดรังอิติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับอันดับหนึ่งนะครับทีมอันดับหนึ่งเจออันดับสองนัดนี้ต้องเรียกว่าเป็น เป็นนัดชี้ชะตาแชมป์ของศึกพรีเมียร์ลีกไกลๆเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้นะครับด้วยเรทราคาต่างประเทศเนี่ยที่เปิดมาให้แมนซิตี้เจ้าบ้านนะครับเป็นต่อทีมเยือนอาร์เซนอลอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับหนึ่งช่วงตัวแพงไหมต้องถือว่า ก็ก็ต้องออกมาราคานี้แหละครับเพราะว่าอาร์เซนอลสามนัดหลังเนี่ยไปดันไปสะดุดได้แค่สามคะแนนเท่านั้นเองเรทราคาต่างประเทศจึงออกมาประมาณนี้นะครับหนึ่งลูกหรือหนึ่งช่วงตัวก็ถือว่าเหมาะสมนะครับผมเอาละครับเราเข้าไปดูนะครับ Head to Head นะครับของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับรายละเอียดคู่นี้ Head to Head เคยเจอกันมาทั้งหมดสามสิบห้านัดนะครับเป็นเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับชนะไปยี่สิบนัดเสมอหกและทีมเยือนอาร์เซนอลชนะไปเก้านัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้บุกไปยัดเยียดความปราชัยถึงรังอาร์เซนอลได้สามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองเอาละครับเราเข้าไปดูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ห้านัดหลังสุดนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งฟอร์มสวยหรูมากๆครับส่วนอาร์เซนอลห้านัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่หนักไปทั้งเสมอนะครับสามนัดล่าสุดนี่เสมอล้วนๆเลยนะครับส่วนห้านัดโดยที่ผลงานโดยรวมห้านัดเนี่ยชนะสองเสมอสามแต่เกมที่เสมอสามนัดเนี่ยเป็นเกมสามนัดหลังเลยนะครับ หลังสุดนี่ก็ทำได้เพียงเปิดบ้านนะครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันแบบน่าเสียดายไปสามประตูต่อสาม เอาละครับเราไปดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับทางฝั่งแมนซิตี้เจ้าบ้านนะครับวันนี้จะมีแอร์ลิงเบลฮาแลนด์ยืนเป็นหน้าตัวเป้านะครับมีเควินเดบอยและอิกายกุโดกันคอยสนับสนุนเกมแดนกลางนะครับเบอร์นาโดซินวากับแจ็คกิลิตอยู่ริมเส้นทั้งสองฝั่งนะครับเซนเตอร์ฮาฟก็เป็นอาบริกลาป็อกนะครับอาคันยี่ส่วนผู้รักษาประตูก็เอนเดเอเดสันคนเดิมนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลวันนี้ สี่ สาม สาม ของมิเกลอาร์เตต้านะครับก็แผงหน้าสามตัวนะครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กาเบรียลเจซุสนะครับบุโกโยซาก้านะครับส่วนแผงมิดฟิลด์ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับที่ได้โชว์ฟอร์มกันได้ดีทั้งมาร์ตินโอเดนการ์ดโทมัสปาเตกานิกชาก้านะครับเซนเตอร์ฮาฟก็มีกาเบรียลและล็อบโฮดิ้งนะครับประตูก็จะเป็นแรมซี่นะเป็นแรมสเดลไม่ใช่แรมซี่ ส่วนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บติดอยู่นะครับก็ฝั่งเจ้าบ้านก็นาธานอาเก้คนเดียวนะครับทีมเยือนจะมีสามตัวด้วยกันครับวิลเลียมซาลิบานะครับทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่นะครับทางด้าน ทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับวันนี้มีผู้เล่นติด อาการบาดเจ็บอยู่สามคนด้วยกันนะครับ เอาละครับนัดนี้นะครับเชื่อว่าจะเป็นนัด ที่สุดมันสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดหนึ่งเลยนะครับวันนี้ทำไมผมถึงหยิบคู่นี้มาให้พี่ๆนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าคู่นี้นะครับ ด้วย ต้องบอกว่าความพร้อมและการที่ได้เปรียบที่เล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เวลาเจอกันทีไรเนี่ยจะเป็นงานหนักของอาร์เซนอลเสมอๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ด้วยเรทราคาหนึ่งช่วงตัวหรือหนึ่งลูกเนี่ยยังไงเสียนะครับแมนซิตี้วันนี้น่าจะทำได้นะครับน่าจะเบียดเอาชนะอาร์เซนอลได้แบบ ไม่น่ายากเย็นสักเท่าไหร่นะครับยังไงให้พี่ๆเผื่อไว้ด้วยนะครับผมชอบอีกอย่างนึงคือให้มองไปที่สูงด้วยนะครับคู่นี้ผมคิดว่าคู่นี้จะมีสกอร์กันเยอะแน่นอนนะครับให้อยู่เพราะฉะนั้นฟันธงไปเลยให้อยู่เจ้าบ้านแมนซิตี้แล้วก็ให้มองไปที่กำแพงความสูงด้วยวันนี้คู่นี้จะยิงกันเยอะด้วยอย่างแน่นอน เอาละครับเราเข้ามาถึงคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สี่ประจำวันที่ยี่สิบหกนี้แล้วนะครับ คู่ที่สี่นะครับผมขอย้ายค่ายไปที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ที่ไม่ใช่คู่ใหญ่คู่โตอะไรนะครับแต่เป็นคู่ที่น่าสนใจและผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่ที่ทำเงินให้กับพี่ๆได้นะครับคู่นี้เซลตาบีโก้ครับพี่ๆเปิดบ้านอาบานกาบาราบาราดิออสนะครับวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของทีมเยือนเอลเช่นะครับต้องบอกว่าวันนี้ทีมเจ้าบ้านเซลตาบิโก้ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามของตารางส่วนเอลเช่ยังจมบ๊วยแล้วคาดการว่าเอลเช่นี่แหละจะเป็นทีมแรกที่กระเด็นตกชั้นนะครับส่วนเลทต่างประเทศวันนี้สื่อต่างประเทศยกให้เจ้าบ้านเซลตาบิโก้เปิดบ้านเป็นต่อทีมเยือนเอลเช่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับหนึ่งลูกครึ่งอ่ะหนึ่งช่วงตัวครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับราคาแรงมากๆนะครับแต่ก็ขัดเขาไม่ได้จริงๆเพราะว่าเอลเช่ทีมนี้ออกไปเยือนทีไรเนี่ยเละกับบ้านทุกทีนะครับเอาละเราไปดูนะครับสภาพความพร้อมและรายละเอียดของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับ คู่นี้นะครับเซลตาบีโก้พบเอลเช่เคยเจอกันมาทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะครับ head to head เคยเจอกันมา สิบสาม ครั้งเป็นเจ้าบ้านเซลตาบีโก้ทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับเจ้าบ้านเซลตาชนะไป หก เสมอ สาม แล้วเป็นเอลเช่ชนะได้ สี่ ครั้งนะครับส่วนนัดล่าสุดก็เซลตาบีโก้บุกไปชนะเอลเช่ได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมอย่างที่บอกครับไม่ได้สวยหรูอะไรเลยทั้งคู่นะครับแต่เจ้าบ้านดูดีกว่านิดหน่อยนะครับห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอสองและแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับโดนมาดริดตบมาสองประตูต่อศูนย์สำหรับเซลตาบิโก้แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือเอลเช่ทีมเยือนนี่แหละครับพี่ๆห้านัดหลังสุดแพ้รวดเลยห้านัดนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านนะครับพ่ายให้กับบาเลนเซียไปศูนย์ประตูต่อสอง เอาละครับเราไปดูคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับเจ้าบ้านเซลตาวิโก้วันนี้นะครับน่าจะใช้หน้าคู่คู่เดิมนะครับตัวเก่งทั้งฮาริสเซฟาเลวิชนะครับ แล้วก็เดียโกเดียโกอัตปาสนะครับกองหน้าตัวเก่งของเขาส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับวันนี้จะมาในระบบ ห้า สาม สอง เน้นเกมรับเป็นหลักแล้วใช้เกมโต้กลับเร็วนะครับจะมีเปียร์มิลล่านะครับเป็นกองหน้าคู่กับลูคัสบอยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า ยิงสกอร์ได้น้อยนะครับสำหรับทีมเยือนเอลเช่ทีมนี้แพ้ใครก็มักจะแพ้สกอร์ศูนย์นะครับทำให้สุ่มเสี่ยงและก็คาดการณ์ว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่จะตกชั้นสำหรับเอลเช่ ตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบนและได้รับอาการบาดเจ็บคงค้างอยู่ของเซลตาบิโก้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับแต่ก็เป็น ห้า ตัวเดิมๆนะครับหน้าเดิมๆทั้งหมดเลยส่วนฝั่งทีมเยือนเอลเช่เนี่ยวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่ สาม คนนะครับสามตัวด้วยกัน ทำไมนะครับผมถึงหยิบคู่นี้มาให้พี่ๆเป็นคู่ปิดท้ายนะครับคู่ที่สี่ในค่ำคืนนี้ผมมองว่านะครับมองในทุกมุมทุกเหลี่ยมทุกอย่างแล้วนะครับวันนี้เจ้าบ้านเซลตาบีโก้นะครับจะไม่ใช่แค่เบียดชนะทีมเยือนเอลเช่เท่านั้นนะครับแต่จะเป็นการเปิดรังถล่มเลยก็ว่าได้นะครับด้วยเรทราคาที่เปิดมา หนึ่งจุดห้า นะครับหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้หนักหนาอะไรสำหรับเจ้าบ้านนะครับคิดว่าวันนี้เจ้าบ้านเซลตาบีโก้ถล่มเอลเช่ได้อย่างแน่นอนนะครับให้อยู่เซลตาบีโก้ในทุกเรทราคาเลยนะครับพี่ๆ เอาละครับเราไปสรุปนะครับภาพรวมสี่คู่วันนี้ที่ผมคัดสรรมาให้พี่ๆกันเลยดีกว่านะครับสวยทุกคู่อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับคู่แรกนะครับ ผมมองไปที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันนี้นะครับน่าจะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ส่วนคู่ที่สองนะครับผมยังเชื่อใจเดวิดมอยนะครับในลังน่าจะมีหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยนะครับไม่น่าแพ้ให้กับลิเวอร์พูลส่วนตัวที่สามนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้เปิดลังถ้าชนะได้ก็แทบจะคว้าถ้วยพรีเมียร์ลีกไปครองเลยคิดว่าวันนี้ซิตี้น่าจะเบียดเอาชนะอาร์เซนอลได้ส่วนคู่ที่สี่นะครับลาลิก้าสเปนให้เชื่อใจเจ้าบ้านเซลตาบีโก้ในทุกเรทราคาวันนี้จะตบเอลเช่ได้อย่างสบายๆครับ เอาครับพี่ๆจบไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ คู่ในค่ำคืนในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทางหน้าช่องก็จะมีประมาณนี้ที่ผมหยิบยกมาให้นะครับส่วนพี่ๆท่านใดสนใจตัวอื่นนะครับรายละเอียดตัวอื่นหรืออยากได้ทีเด็ดตัวอื่นตัว วี ไอ พี นะครับอยากเข้ามาร่วมกลุ่มนะกับเรานะครับก็แอดมาได้เลยตามที่ผมขึ้นให้ทางหน้าจอแล้วนะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับมาถามทัศนะคู่อื่นมาดูตัวอื่นนะครับมาดูในกลุ่มของเราว่าเต็มกระดานกันขนาดไหนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆส่วน ตอนเย็นเนี่ยคู่เย็นเนี่ยถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปโยนลงให้ในกลุ่มอีกทีนะครับส่วนพี่ท่านไหนที่รอบอลฟุตบอลคู่เย็นก็ เดี๋ยวผมจะไปโยนให้เลยนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากพี่ๆกดติดตามกด subscribe กดหัวใจ ทางเพจของเคกระดานบอลไว้ด้วยนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ